การใส่และถอดอุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอว หรือ LS Support องค์ประกอบอุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอว มีดังนี้ ด้านนอกประกอบไปด้วยแผ่นรัดยางยืด และแกนโลหะ ด้านในประกอบไปด้วยป้าย ซึ่งเป็นจุดสังเกตว่าขณะใส่ป้ายควรอยู่ด้านบนเสมอ การใส่อุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอว ด้านหน้า ติดแถบรัดอุปกรณ์พยุงหลังให้กระชับ จากนั้นใช้แผ่นรัดยางยืดติดทับด้านนอกอีกหนึ่งครั้ง ด้านหลังสังเกตว่าแกนโลหะจะต้องอยู่ขนาบข้างแนวกระดูกสันหลัง และขอบล่างของอุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอวต้องอยู่บริเวณก้นกบ วิธีการใส่อุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอว มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มจากท่านอนหงาย 2. จากนั้นพลิกตะแคงตัวไปด้านใดด้านหนึ่ง โดยให้ไหล่และสะโพกไปพร้อมกัน จากนั้นนำอุปกรณ์พยุงหลังวางด้านหลังลำตัว โดยขอบล่างของอุปกรณ์อยู่บริเวณก้นกบ และแนวแกนโลหะอยู่ขนาบข้างแนวกระดูกสันหลัง 3. จากนั้นพลิกตะแคงตัวกลับมา จัดอุปกรณ์พยุงหลังให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม 4. แขม่วท้องแล้วติดแผ่นรัดยางยืดของอุปกรณ์พยุงหลังทางด้านหน้าให้กระชับ 5. ดึงแถบรัดยางยืดมาติดทางด้านหน้าให้กระชับมากยิ่งขึ้น เป็นอันเสร็จสิ้น การถอดอุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอว มีขั้นตอนดังนี้ 1. ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ดึงแถบรัดของอุปกรณ์พยุงหลังออกจากกัน 2. พลิกตะแคงตัวไปด้านใดด้านหนึ่ง โดยพลิกให้ไหล่และสะโพกไปพร้อมกัน จากนั้นนำอุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอวออกจากหลังผู้ป่วย 3. พลิกตะแคงตัวผู้ป่วยกลับมาท่านอนหงายเช่นเดิม เป็นอันเสร็จสิ้น ข้อควรปฏิบัติและข้อควรระวังเมื่อใส่อุปกรณ์พยุงหลังมีดังนี้ 1. ควรใส่ให้ถูกวิธี กระชับ ไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไป 2. ใส่เฉพาะเวลาลุก นั่ง ยืน หรือเดิน 3. ไม่ควรใส่ขณะนอนในเวลากลางคืน ประโยชน์ของการใช้อุปกรณ์พยุงหลังมีดังนี้ 1. ลดอาการปวดหลังส่วนเอว 2. ช่วยพยุงกระดูกสันหลังส่วนเอวที่ได้รับการผ่าตัด 3. ลดการเคลื่อนไหวบริเวณกระดูกสันหลังส่วนเอว 4. เพื่อควบคุมให้กระดูกสันหลังส่วนเอวอยู่ในแนวปกติ และ 5. ลดการทำงานของกล้ามเนื้อหลังส่วนเอว